จะเอียงนิดนึงพวกเราต้องนั่งเอียงเอียง เอียงตามจอนี่
พี่ต้องไปใกล้ๆเขาเขาไม่มีไมค์
ไม่ใช่ไม่ได้อย่างนั้นแต่หมายถึงจอมันเอียงเห็นป่ะ
เนาะ เห็น
พื้นไง อ่ะ เอฟ ซี มาแล้ว เที่ยงตรงไงพักพักพอดี
พี่ณรงค์พี่ณรงค์พี่ณรงค์ พี่ณรงค์มา
ใช่เหรอ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง
จริงๆแล้วพี่ณรงค์มาดูคนแรก แต่ไม่ค่อยได้คอมเมนต์
ช่วงนี้ไม่ไหว
อืม
อ้าวพี่สุภชัยมาฮัลโหล งั้นก็เริ่มกันเลยละกันพบกับเราสามคนสามประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
อ่ะรีบวันนี้อยู่นอกสถานที่มาตรวจฮวงจุ้ยที่ดินเปล่า
ต่างจังหวัด
ต่างจังนี่
ต่างจังหวัด นี่ต่างจังหวัดแล้วนะ
แล้ว แล้วเรื่องที่เตรียมมา
เหมือนกันเลยเหรอ
ก็แนวนี้
อ๋อแนวนี้แนวนี้
บังเอิญพอดีบังเอิญพอดีว่า เริ่มกันที่ ฮวงจุ้ยเคหสถานก่อน
ครับ
เราไปตรวจ บ้านบ้านหนึ่งแล้วกัน เขาทำพื้น พื้น จะบอกว่าพื้นโถงหน้า
อืม
เออพื้นโถงหน้าที่เข้าบ้าน
ส่วนกวน
คือลายฮิตมาก
โอเค
ลายเนี้ยอ่ะใครก็รู้จัก เนี่ย
บา
ลายที่เป็น หินขาว หนึ่งอะไรนะ
หนึ่งล็อก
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 มี
ช่องช่องหญ้า
ช่อง ช่องรูหญ้า
อีกหนึ่งบล็อก
โผล่มากระหย่อม
นึกภาพไม่ออกใช่ไหม
โอเค
อ่ะ
ให้ดู
ขอโทษที่อธิบายไม่เข้าใจ ดูภาพดีกว่า
เนี่ย
อ่า อันนี้คือ
เพิ่งรู้
เอาอีกทีมะ
อันนี้คือกระเบื้องใช่ไหมหรือวอลเปเปอร์
เป็นกระเบื้องเป็นกระเบื้องที่ใช้ปูพื้น
กระเบื้องกระเบื้องโอเคโอเค เออ
เออมีทำเหมือนว่ามีหินโดยรอบ
อ่า
หญ้าที่โผล่มาหนึ่งกระหย่อม
เออ หนึ่งขยม
ทีละกระหย่อม อ่ะให้ดูอาจารย์นั่งอยู่อย่างนี้นั่งอยู่อย่างนี้นั่งอยู่บน หินและหญ้ากระหย่อมกระหย่อมกระหย่อมไป
อ่า
อ้าวเป็นยังไงลุง เนี่ย ยังขำกระหย่อมอยู่เลยอ่ะ
สวยงาม
คือ คือโดยปกติ เราต้องการพื้นบ้าน หรือลานหน้าบ้าน ที่เป็นพื้นที่ราบเรียบนึกออกไหม
อืม
ครับ
ไม่เทเอียงไปซ้ายมาขวาหรือเทหน้าไปหลังหลังไปหน้าอะไรเนี่ยไม่ได้
อืม
อืม
แต่คราวนี้ ปรากฏว่า ในยุคปัจจุบันเนี่ย กระเบื้อง ก็มีวิวัฒนาการ มีดีไซน์สวยงาม
ไม่อยู่กับที่ไม่อยู่กับที่
อ่าเพราะฉะนั้นคุณอยากได้อะไรเหรอเขาก็จะทำให้จัดให้
จัด เออ
เพราะฉะนั้นลวดลายของกระเบื้องที่คุณตาโตบอกคือมันก็แบบ
อยากอยู่ในสวน
เออแบบอยากอยู่ในสวนก็แบบเออถ่ายภาพที่แบบมีเป็นหินกรวดหินแม่น้ำเนี่ย
เออ
อืม
วางเป็นแนวให้
เออ
สลับกับเนี่ย
ยกสวนเอาไว้ในบ้าน
แล้วก็มีหญ้าหนึ่งกระหยอม
<laughs>
เป็นกระหยอมกระหยอมไป
อ่าสลับไป
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่า เป็นลักษณะเช่นนี้จริงๆอ่ะหมายความว่ามีหินจริงๆนะ
ค่ะ
แล้วก็มีหญ้าขึ้นเช่นนี้จริงๆอ่ะ มันจะทำให้ เป็นอุปสรรคต่อการเคลื่อนตัวของกระแสพลังที่จะเข้าสู่
ครับ
อืม
บ้าน
อืม
ถ้าเป็นบริเวณลานหน้าบ้านก็หมายความว่าพลังไม่ไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะเอาพลังมา รวบรวมเพื่อเข้าบ้านให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้น
อืม
อืม
เส้นทางที่คุณจะนำทางเข้าไปสู่ประตูหน้าบ้านคุณเนี่ย พลังก็ ตกหล่นหายไป
ครับ
บางส่วนก็ไปอยู่ที่หญ้ากระหยอมนั้นบางส่วนก็ตกไปตามร่องของก้อนหินไง
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นโอกาสที่แบบพลังจะแบบเข้าไปเต็มๆไปถึงประตูหน้าเนี่ยมันจะเหลือน้อยนิดมาก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นจะกลายเป็นว่าบ้านเราเนี่ยขาดแคลนพลัง
ครับ
ค่ะ
มันก็เป็นสิ่งที่แบบเกิดความเสียหายในทางฮวงจุ้ย
อ่า
อืม
ครับ
อันนี้มันคือแล้วแบบว่าถ้าจะมาถามบอกว่า มันแค่เป็นรูปลักษณ์ของกระเบื้องค่ะลุง มันไม่ได้ เออเราบอกว่าสมมุติว่าถ้าเป็นเป็นจริงอ่ะสมมุติถ้าเป็นหินจริงเวลาคุณเหยียบเท้าเข้าไปอ่ะ
อืม
คุณก็จะรู้สึกงะเงาะงะแงะ
เหมือนไม่ อ่า
งะเงาะงะแงะเจ็บอ่ะ
<laughs> โอเค
แถวบ้านเรียกเจ็บเท้าอ่ะ
โอเค
เออ
คือมันเดินไม่สะดวกการทรงตัวยากนึกออกไหม
ครับ
มันเอาไว้เหมาะกับการนวดเท้าบำบัด
อืม
อ่ะทีนี้เขาบอก อันนั้นอ่ะถ้าเป็นจริงอ่ะโอเคมันเดินไม่สะดวกแต่อันเนี้ย มันคือกระเบื้องนะคะพี่นัทขา
ก็
มันก็ไม่ได้เจ็บอะไรนี่คะอย่างเงี้ย
ผมเข้าใจแต่เนื่องจาก
อืม
รูปลักษณ์ที่มันปรากฏให้เราเห็นไง
อืม
มันสะท้อนถึงลักษณะเช่นนั้นได้
อืม
อืม
เหมือนกับที่เราเคยพูดเสมอว่าแค่ภาพสายน้ำ
ค่ะ
นะฮะที่ว่าน้ำตกไหลออก
อืม
แล้วคุณไปตั้งอยู่หน้าบ้าน
เออ
นะฮะ
มันไม่ใช่น้ำตกจริงๆด้วย
ไม่ใช่น้ำตกจริงๆหรอก
เออ
แต่ในยะของภาพนี่บอกว่าน้ำเนี่ยมันไหลออกไปแล้ว
อืม
อืม
มันก็คือเช่นกันเหมือนกับเช่นนี้อ่า
มันเป็นรูปลักษณ์
เออ
รูปนี้ก็เหมือนกันอย่างที่เราอธิบายให้ฟังว่า ถ้ามันเป็นจริงขึ้นมา การทรงตัวก็ทรงตัวไม่ได้พลังก็เคลื่อนตัวลำบากเป็นอุปสรรคนะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ดุจเดียวกับที่คุณบอกมีภาพสายน้ำห้ามตั้งให้หันหน้าออกนอกบ้าน
อ่
ครับ
ประมาณอย่างนั้นครับ
า
อืม
ค่ะอันนี้ เอฟ ซี นะคะพี่พรพิทักษ์บอกทักมาบอกว่าภาษาพี่ตาโตน่ารักเชียวมีให้น่ารักอีกเยอะ
ขยม
กระหย่อมกระหยำเนี่ยแล้วก็เออมีคุณบัณฑิต ทักมาบอกว่าข้างบ้านก็ปูกระเบื้องแบบที่พี่ตาโตพูด ข้างบ้านหมายถึงข้างบ้านเราบ้านเรา
บ้านเราเอง
แต่ว่าเป็นข้างบ้านเป็นเป็นพื้นที่ข้างบ้าน
อืม
หรือเพื่อนข้างบ้าน
เพื่อนข้างบ้าน
อ่า
อ่ามีผลต่างกันไหมสมมุติว่าถ้าในบ้านเราในรั้วแล้วเราปูพื้นเอาข้างบ้านไม่เอาข้างหน้าข้างหน้าสมมุติทำอย่างดีเลยทำฮวงจุ้ยเรียบอย่างดีแต่ว่าข้างบ้าน
อ่า
ข้างบ้านเขาข้างบ้านตัวของตัวเอง
ซ้ายขวาเรา
อ่าซ้ายขวาเราสมมุติถ้าเขาเขาปูอย่างนี้
อืม
มีผลไหม
มีผล ก็มีผลดุจเดียวกันเพียงแต่ว่าอย่าลืมว่า
ยัง พลังมันเคลื่อนไม่ได้รอบ
อ่าพลังมันเคลื่อนตัวได้ไม่รอบบ้าน
อืม
อืม
แล้วจะเป็นของเพื่อนบ้านก็ไม่ต้องมาสนใจ
ส่วน
ก็
เขา
อ่า
ไม่เกี่ยว
ว่า
อ่าไม่เกี่ยวกัน
รั้วใครรั้วมันละ
อ่าก็เป็นดวงชะตาเขาละ
ใช่ ครับ
อ่าทีนี้พอพูดถึงปุ๊บวันนี้เรามาตรวจ ที่ดินเปล่า ไม่ต้องยกกล้องเลยเนี่ย
เห็นข้างหลัง
เห็นไหมข้างหลังไหม
อ่า
คือเขาเรียกหินอะไร
มันเป็นหินที่แบบเขาระเบิดหินมา
หินดินดานก็ไม่ใช่ หินระเบิด
มัน
หินภูเขาอ่ะ
หินภูเขานั่นแหละที่เขาระเบิดมา
แล้วเอามาถมที่
เอามาถมที่
อ่ามาถมที่ซึ่งมันจะมี
อืม
ความแหลมคมเพราะว่ามันระเบิดมัน มันบาดมือได้อ่ะ
ส่วนใหญ่หินพวกนี้เวลาเขาเขาระเบิดมาเขามักจะไปนู่น ทำถนน
อ่าไอ้บททำถนนใช่ไหม
ไปบดทำถนน
อืม
แต่นี่เขามาถมที่
ซึ่ง ซึ่งถมทั้งถมทั้ง
มันไม่ได้
ของ
ผืนเลย
ถมทั้งผืนเลยสองไร่
ถมทั้งผืนเลย
มันจะส่งผล
อืม
ในทางฮวงจุ้ยอย่าง รุนแรง
ยังไง
ยังไง อาจารย์ตรวจไปแล้วนะอันนี้เรามาขยายความให้ทีไปตามฟังในรับอรุณ
อืม
แต่ว่าอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าใครก็ตามอ่ะสมมติคุณมีที่ดิน
เออ
จะสร้าง สร้างบ้าน
แล้วคุณถมอย่างนี้อยู่
เออถ้าคุณคิดหรือคิดจะถม
ถมไปแล้วทำอะไรไม่ได้
อ่า
คือคือทำไมรู้ป่ะคือบาง
แล้ว
ทำ
คนน่ะ
ทำเออ
ดินมันยวบ
เออ
ดินมันยวบแล้วกลัวว่าเอ้ย
เอ อ ถ้าถมดินเข้าไปมันจะยุบอีก
เออเพราะฉะนั้นเล่นอันนี้ซะเลยเอาแน่นๆเอาแน่นๆเอาหินมาถมซะเลย
อ่าก็เลยใส่ ใส่หินเข้าไป ด้วยด้วยความที่แบบ
อ่า
เหมือนไม่ได้ไม่ ไม่ได้คิดอะไรมาก
จ้าเพื่อป้องกันที่ดินยุบแต่ปรากฏว่าในทางฮวงจุ้ยแล้ว
เออ ไม่ดีเอามาก
ร้ายแรงที่สุดเลยนะ
คือพื้นที่นี้ถ้าเกิดมองไปทั้งพื้นที่เนี่ยแล้วเป็นหินประเภทนี้ที่มีปลายแหลมด้วยแล้วเป็นหินชนิดนี้ทั้งพื้นที่ท่านอาจารย์เรียกว่าพื้นที่ไฟแลบ
ค่ะ
ๆเพราะว่า
เพราะว่าคุณจะใช้เครื่องมือเนี่ย
อืม
ฟันดิน ไม่เจอดิน
อ่า
คุณจะเจอแต่หินไง แล้วเวลาเมื่อโลโลหะมันกระทบกับหินเนี่ยมันจะเกิดเป็นไฟแลบขึ้นมา
อืม
โอ้ยคุณนึกถึงรุ่น บรรพบุรุษเราอดัมกับอีฟอะ ที่เขาค้นพบไฟได้อะเขาก็ต้องเอาเอาเหมือน
อ่า
หิน
อ่ากระเทาะกระเทาะกัน
หิน กระเทาะกันหรือ โลหะอะไรสักอย่างมันก็ไปกระทบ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 เด็กๆเคยเล่นป่ะที่คุณครู
อ่าเวลา อยู่ในป่าก็เหมือนกันลูกเสือลูกเสือ
จน เออ พอเสร็จปุ๊บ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 แล้วเป็นไงไฟแลบปุ๊บ
ทหาร ไฟมันจะ จุดไฟได้ จุดไฟได้
เออ รีบเอาฟางมา จ่ออย่างนี้ก็จะจุดไฟได้
ใช่
อ่าพื้น
แต่นั้นในในกรณีดำรงชีวิต
จ้า
ไอ้นี่
พื้นที่
พื้นที่
ที่จะต้องอยู่อาศัย
ที่จะทำอะไรก็แต่
อืม
อาจารย์บอกแม้แต่กระทั่ง ฝังศพ
ก็ทำไม่ได้
ยังไม่ได้เลยนะ
เพราะมันขุดไม่ได้ไง
อืม
คือพื้นที่ในทางฮวงจุ้ยอ่ะควรจะเป็นเป็นชั้นดินมากกว่าชั้นหิน
อืม
อืม
ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ชั้นดินเนี่ย มีพลังมากกว่าชั้นหิน
ครับ
โดยโดยปกติหินเนี่ยเรามักว่านักเรียกว่ามันเป็นชั้นที่แบบมีพลังหยิน
อืม
นะครับ ไม่เหมือนชั้นดินที่มันมีพลังชีวิต มากกว่าชั้นหิน อ่า
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากพี่พรพิทักษ์พันล้าน เอฟ ซี ตัวยงของดิฉัน
ครับ
อ่ะเขาคิดถูกสมมุติว่าเขาคิดอย่างนี้เขาบอกว่าถ้าถม หินอย่างนี้แล้วแล้วก็เอาดินอ่ะมาทับอีกทีจะต้องหนาเท่าไหร่ถึงจะได้ คิดผิดเลยเพราะว่าอาจารย์บอกว่า
ห้าม
อะไรที่มันอยู่ข้างใต้แล้วมันเสียหายสมมุติว่าถ้าสืบมาว่าที่เนี่ยอาจจะเป็น เป็นอะไรนะ
เป็นร่อง
ล่อง
ร่องสวน
ร่องสวน
สวนทิ้งขยะ
ที่ที่ทิ้งขยะ เอ่อ
เอ่อที่บ่อกุ้งเก่ามีขี้เลนอะไรพวกนี้เยอะๆอย่างเงี้ย
เออเออ
กระทั่งสมมติเป็นที่ฝังศพ
ที่ฝังศพ
อืม
ลงฆ่าสัตว์
แล้ว เออต่อให้เอาอะไรมาถมแล้วก็ถมแล้วก็ถมปิดไว้เท่ากับข้างล่างอ่ะคือ
มาปิดไว้ มันก็ยังมีอยู่
เออคือคุณเสียหายหนักมากตั้งแต่พื้นฐานแล้วจริงๆแล้วอ่ะ อาจารย์บอกว่าจะต้องสมมติถ้าคิดจะทำนะแต่โคตรลำบากเลย
สมมติจะจะเอาจริงๆอ่ะ
เออ
มันต้องลอก
ลอกออกให้หมด
ลอกตั้งแต่ถึงถึงพื้นเลย
เออ
ถึงถึงถึง
ลึกลงไปจนกว่าจะเจอหน้าดินที่ดีอ่ะ
ถึงถึงฐานเลยแล้วก็ตากแดดไว้
ตากแดดไว้สามปี
ตากแดดไว้นะแล้วค่อยถมใหม่
เออ ค่ะ
แล้วถมใหม่เอาดินดีมาถมใหม่
เออ
เออโอ้โหไม่รู้ว่าจะหนาเท่าไหร่เลยแล้วกัน
เออ
ซึ่งเวลาถมมันก็ต้องให้เท่ากับถนนข้างหน้าด้วย
ใช่
เออต้องลอกออกเลยอย่างนี้
แต่ในทางฮวงจุ้ยเองเนี่ยที่ท่านอาจารย์มักยกตัวอย่างเสมอว่าเวลาท่านไปทำฮวงจุ้ยที่หมาเก๊าก็เหมือนกัน
อือฮึ
ใช่
เวลาจะสร้างบ่อนทีเนี่ยท่านก็ให้ขุดหน้าดินออกนี่แหละแล้วตากไว้
อืม
แล้วก็รอเวลาสามปีอย่างเงี้ย
อืม
ท่านถึงจะให้ลงมือสร้าง
อ่า
บ่อนได้ก็เช่นกันมันเป็นวิชานะฮะเรื่องพวกนี้
อืม
อืม
ครับ
เข้าใจนะคะพี่พรพิทักษ์ถ้าเข้าใจแล้วตอบด้วยว่าเข้าใจครับ
อืม
อ่าต่อมา ป้าแมวป้าแมวจากระนองหินถมจะทำให้มีช่องว่างเป็นเหตุให้มีปลวกขึ้นได้
นี่
รู้จริงอะไรจริง
อ่าอันอันนี้
อะไรก็แล้วแต่บวกเปิดออกมาที่หลังแต่ว่าเออความเสียหายในยะอะไรที่เรากล่าวถึงมาเนี่ยเสียหายทางฮวงจุ้ย
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ครับ
ที่ดินนี้ท่านอาจารย์แนะนำว่าไม่ควรปลูกบ้าน
อืม
เพราะมันเสียหายมาแล้ว อ่ะ
กิจการก็ยังไม่ไหวเลย
อ่าอ่ะเข้าใจแล้วครับสิทธิ์พี่
อืม
ดีมากทีนี้มาต่อกันเรื่องต่อไปค่ะ เรื่อง ผู้เหลืองไหม
อืม
ขยายความอีกทีผู้เหลืองเมื่อวานก็พูดกันเช้ากลางวันเย็น เรื่องผู้เหลืองนี้ค่ะ
อืม
เอ่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง
คือผู้เหลืองเนี่ยมันเป็นเคล็ดวิชาของท่านอาจารย์
ครับ
อือฮึ
ซึ่งท่านอาจารย์เนี่ยทำเป็นประจำของท่านเองอยู่แล้วใช้ที่ตัวท่านเองอยู่
ค่ะ
ตอนนี้ ในปีนี้
อืม
ท่านมองว่ามันเข้าสู่ยุคเก้าแล้ว มันควรมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มาช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับลูกศิษย์ได้ แล้วพอดีจังหวะว่าเคล็ดวิชานี้ถูกกำหนดว่า ต้องทำในคืนวันเพ็ญ สิบห้าค่ำ ที่ตรงกับวันอาทิตย์
บางปีไม่มีเลยนะเนี่ยลุง
อ่า
กว่าจะโคจรมาเจอวันอาทิตย์
ครับวันเพ็ญอ่าเนี่ย
อันนี้ฟิกมาเลย
พลิกมาเลยในในในวิชานี้กำหนดไว้ว่าถ้าทำวิชานี้ ต้องเป็นวันเพ็ญ วันอาทิตย์ซึ่งก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ใช่ ใช่ครับ
เป็นวันออกพรรษาด้วย
อ่าพอดี
ใช่เลิกงามยามดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอาจารย์เลยมีดำริว่า อยากจะทำวิชานี้ขึ้นมาให้กับลูกศิษย์เพื่อเป็นการ ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในยุคเก้า
อืม
เคล็ดวิชาเนี่ยเพชรผู้เหลืองมหามงคลเนี่ย มีความจำเป็นตรงที่ว่า คนที่จะทำเคล็ดวิชาเนี่ยหรือต้องการใช้วิชาเนี่ย ต้องเป็นผู้ไปทำพิธีเอง
ใช่เพราะมันเป็น ช่วงเวลาค่ำคืนด้วยแล้วก็ใช้พลัง
อ่า ของตัวเอง
อ่าความปรารถนา
ทำ ความปรารถนาและพลังตัวเองเนี่ยเป็นคนไปทำ เพราะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยที่มี ช่วง รายการของป๋าลอนคุณก้อยที่พูดออกไปแล้วเนี่ยก็คือบอกว่าถ้าใครมีความสนใจ คุณยังไม่ต้องถามรายละเอียดหรอกถ้าคุณคิดว่าคุณอยากสานต่อวิชาหรือเก็บวิชาท่านอาจารย์ไว้ที่เป็นวิชาอาถรรพ์เนี่ยนะ
ค่ะ
คุณก็รีบไปจองเรื่องบ้านที่ล็อบบี้บ้านภูเขาเลย
อืม
เพราะว่าวิชาเนี้ยท่านอาจารย์เหมือนกับว่า ท่านต้องการให้ทราบจำนวนที่แน่ชัด
ครับ
เพราะว่า ตัวผู้สีเหลืองเนี่ย ท่านอาจารย์จะจัดเตรียมไว้ให้พวกเรา
อืม
อืม
แต่พวกเราเองเนี่ยต้องเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปทำพิธี
คือเหตุที่จะต้องจัดเตรียมน่ะถ้าให้เราเนี่ยต่างคนต่างเตรียมไปเนี่ย
เออ มันอาจจะไม่เท่ากัน
เดี๋ยวก็เล็กเดี๋ยวก็ใหญ่
ใหญ่
อ่า
เดี๋ยวก็สั้นเดี๋ยวก็ยาว
สั้นเดี๋ยวก็ยาวใช่
ครับ
มันก็จะไม่เกิด สิ่งที่เรียกว่าเป็นมงคลตามหลักวิชา
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นท่านอาจารย์ก็เลยมีดำริว่าอยากให้คนที่มีความตั้งใจที่จะ เรียนรู้
อืม
นะแล้วก็ตั้งใจที่เอาวิชาของท่านอาจารย์ไปใช้อย่างเต็มที่ด้วยความศรัทธาเนี่ยก็คือรีบจองบ้านเข้าไป
อืม
นะแล้วก็จะมี timing ก็คือ วันเวลาที่ระบุไว้ว่า จองได้ถึงเมื่อไหร่
อืม
อันนี้เนี่ยคุณต้องติดต่อไปที่บ้านภูเขาเองเลย
คือต้องบอกไว้ก่อน
ไปลงชื่อไว้ก่อน
ว่าบ้านอ่ะอาจจะไม่มีแล้วเต็มแล้วแต่ว่ามีพื้นที่ให้กางเต็นท์
บ้านจะไม่มีแล้ว ใช่ เพราะฉะนั้นคุณติดต่อไปเพื่อบอกว่าจะร่วมพิธี
ค่ะ
ผู้เหลืองมหามงคลคุณแจ้งชื่อเข้าไปก่อนเลย
เออแค่นั้นก่อน
อืม
เข้าไปก่อนเลยคุณยังไม่มาสนใจพิธีการหรือว่ารายละเอียดต่างๆเพราะว่าตอนนี้เราแค่ต้องการทราบยอดจำนวนคนทั้งหมดที่จะทำพิธีร่วมกัน
อืม ค่ะ
นะฮะ
อ่า
วิชานี้เนี่ยเป็นวิชาที่ท่านอาจารย์บอกว่าทำไปแล้วเนี่ย จะช่วยให้เรื่องการงานเนี่ยประสบความสำเร็จ อย่างราบรื่นรวดเร็วและ
ครับ
อืม
ร่ำรวย
ค่ะ
อ่า
อืม
อันนี้อย่างน้องแมวน้องแมวระยองให้เป็นน้องนิดนึงเดี๋ยวนี้เป็นวัยรุ่นบอกว่าอยากทำหลายๆอันเพราะว่าจะได้เอาไปคือทำแล้วทีนึงอ่ะ ก็จะได้เอาไปแขวนตามนู้นตามนี้ตามนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยคือเรามีให้อยู่แล้วคนละหนึ่งอัน
หนึ่งเส้นอืม
ที่เหลือเออ หนึ่งเขาเรียกหนึ่งอะไรหนึ่งพวงหนึ่งผู้หนึ่งชุด
อ่ะหนึ่งชุดหนึ่งชุดอ่าเรียกหนึ่งชุดดีกว่า
เออที่เหลือคุณอยากเพิ่มหรืออะไรไปเนี่ยก็คือไปติดต่อตรงที่ล็อบบี้เขา
ครับ
อ่าว่ามีเพิ่มไหมอะไรไหมแล้วคุณอยากทำคุณก็ไปจุพลังพลังเองเลย
ครับ
อืม
ก็ได้อีกเช่นกัน
ครับ
อ่านะคะก็
นะก็รีบติดต่อเข้าไปที่ ที่ล็อบบี้บ้านภูเขาไปลงชื่อไว้ก่อนเป็นสำคัญแหละ
โอเค ค่ะ
คุณอย่าเพิ่งไปคิดเยอะว่าจะต้องมีอะไรไหมต้องอะไรคุณไม่ต้องไปถามรายละเอียดตรงนั้นขอตัวคุณเนี่ยมีชื่ออยู่ก่อนเพราะถ้าเกิดว่าถึงกำหนด
อืม ค่ะ
แล้วเขาปิดไม่รับแล้ว หมดสิทธิ์แล้วนะ
อืมอืม
คุณก็ไม่สามารถเอาวิชานี้ไปใช้ได้เลย
ค่ะ
อืม
เขาเรียกว่าตกขบวนรถไฟ
อืม
นะ
ครับ
แล้วที่สำคัญถ้าตกขบวนรถไฟตกแล้วตกเลยด้วย มีชื่อในวันนี้ สามารถทำพิธีได้อีกหลายๆพิธีในวันหน้า
ครับ
ครับ
ถ้าคุณไม่ได้ไปในครั้งนี้ครั้งหน้าเกิดอาจารย์มีให้ทำพิธีอะไรขึ้นมาอีก ไม่รับ
ถ้าไม่มีรายชื่อพี่ในครั้งนี้
อืม
ก็ก็หมดสิทธิ์ในครั้งหน้าแค่นั้นเอง
เออเพราะอาจารย์เนี่ยรับเป็นลูกศิษย์เฉพาะกลุ่มเพื่อ ทำวิชาลับนี้อันนี้ถือว่าเป็นวิชา
คนที่รักวิชาจริงๆ
ค่ะ
อ่านะ
อ่าไปเจอกันเถอะนะจ๊ะทุกคน
ครับ อืม
มาทีนี้มาต่อกันด้วยเรื่องถูกใจ
ถูกถูกใจถูกใจ
ให้บอกคุณแตงเขาหน่อย
อ่าสัปดาห์นี้มีการเรียนเร่งเรียนเร่งรัด
จ้า
ก็มี รุ่นพี่
เนี่ยเขาเรียนกันอยู่
อ่าสวัสดีค่ะไปเรียนวิชาฮวงจุ้ยเร่งรัดยุคเก้ามา รู้สึกเข้าใจในวิชาฮวงจุ้ยมากขึ้น
เรียนตอนนี้อยู่เลยป่ะ
ครั้งก่อน
อ๋อโอเค
อันนี้อาแต่เอามาประจวบเหมาะรอบนี้
อ่าอ่าอ่าพอดีพอดี
ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่เปิดเรียนคอร์สนี้ ทีแรกก็เครียดในยุคเก้าพอไปเรียนเนี่ยก็คิดว่าจะอยู่ในยุคเก้าแบบสบายใจแล้วค่ะเพราะมีวิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ทำฮวงจุ้ยแบบสนุกสนุกและสบายใจ
อืม ค่ะ
นะก็ แล้ว ก็เขาบอกว่าพอไปทำแล้วเนี่ยทำเคล็ดวิชาวันแรกเนี่ยได้เกือบพันบาท ต่อ ตอนนี้ไม่มีตอนนี้ไม่ได้ทำฮวงจุ้ยอย่างอื่นทำอะไรไม่รู้เหมือนทำแค่เปิดหน้า เปิดหน้าให้สว่าง เปิดหน้าให้สว่างขึ้นในเวลากลางวัน เช้าดึงพลังเข้ามาค่ะ เมื่อก่อนเปิดแต่ตอนนี้ให้มาก เขาพิมพ์อะไรวะพี่
เปิดหน้าอ่านอย่างไม่อ่านมาก่อนไม่แกเนี่ยไม่อ่านมาก่อนแล้ว
อ้าวพี่ลองอ่าน ไม่ได้อ่าน ผมก็ไม่เข้าใจเขา
เปิดหน้า
เปิดหน้า
เปิด
บ้าน
บ้าน
หน้าบ้านเหรอโอเค
เออ
หน้าร้านหรือเปล่าหน้าบ้านหน้า
เปิดหน้า
เพราะ
ร้าน
ร้าน
ผมอ่านแค่ตรงนี้
หรือว่าเปิดหน้าคนทำเคล็ด
แล้วพอ
ไม่ใช่เปิดหน้าอย่างนี้เปิดหน้าร้านเปิดหน้าบ้าน
พอพี่นัท เออ โอเค
โอ้นี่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 เขาทำฮวงจุ้ยเหมือนที่กวางเจาว่าเวลาตอนที่ไปถึงเนี่ยเขาอาจจะดูก็ได้ตอนเช้าเช้าเวลาร้านยังไม่เปิดเขาจะเปิดประตูเปิดด้านหน้าเปิดอ้ารับพลัง
อันนี้ เออ อันนี้มันเคสเคสแบบพื้นฐานจริงๆอ่ะ
เออไม่ได้เปิดหน้าอย่างนี้
เพราะว่า
โอเค
<laughs> ผมขอโทษครับ คือ
รับพลังตอนเช้า
อาจารย์อาจารย์บอกว่ายุคเก้าเนี่ยมันมันเหมือนกับย้อนย้อนกับพื้นฐานจริงๆ
จ้า
เพราะยุคเก้าเนี่ยมันเหมือนว่าอะไรที่เราไม่ได้ทำแบบสเปคลงไปเนี่ย
เนี่ยเปิดหน้าเปิดหน้านี่
เออแต่ก็ต้องเปิดหน้าเปิดหูด้วยเอา
อ่า อ่า
อ่า
ผมผมเปิดหน้า
อ่า เพราะว่าพอยุคเก้าเนี่ยทุกอย่างมันจะสเปคลงไปลึกไปอีกอย่างเช่นอย่างที่บอกว่าเออโอเคมีร้านอยู่บางคนแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบไปเปิดให้มันเรียบร้อย
อ่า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 
รับพลัง
เอออันนี้ก็ต้องมานั่งดูเอ้ยมีอะไรที่ต้องดูไหม
อ่า ค่ะ
เคลียร์ให้เรียบร้อยเหมือนพี่คนนี้เขาก็บอกเออรีบรีบกลับไปทำที่บ้านเลย
ค่ะ โอเค
อะไรที่มันทำได้เล็กๆน้อยๆเนี่ยทำเพราะว่ายุคเก้าเป็นเรื่องที่แบบ
ทำเลย
จุกจิกไปเรื่อยเลยคราวเนี้ย
สะอาดสว่างโล่งว่างั้นอันนี้
อ่าแค่นี้ก่อนอืม
โอเค
แล้วก็ที่เหลือก็ จริงๆยุคเก้าเนี่ยสายมูเยอะ สายมูเยอะอะไรทำได้รีบทำ
อืม
อืม
ติดต่อห้องเคล็ดเลย
นี่ เอฟ ซี ตัวยงฉันลิลิลีไปเรียนนะแต่ไม่มาทักฉันบอกว่าเปิดหน้าแบบอาจารย์สอนอาทิตย์ที่แล้วเปิดแล้วรวยอย่างที่ตาโตทำไง
อ่า เออ อ่ายิงก็ได้เหมือนกัน
เปิดทรงผมทำทรงผมให้เห็นข้างหน้าทีนี้
เออเออเออ ครับ
เนี่ยเปิดทรงผม
เออ
ทีนี้พอดีเมื่อคราวที่แล้วแม่ไงแม่ที่บอกว่ารวยอันดับสองของฮ่องกงอ่ะ
ครับ
อันนั้นก็คือเขาก็มีเซียนซือเซียนซือประจำตัวบอกให้ทำทรงผมทรงนั้น
อ่า ครับ
เพื่อเปิดให้หมดเสร็จปุ๊บที่มัดเนี่ยเขาจะได้ดูเด็กตลอดด้วยเยาว์วัยตลอดเวลา
อืม เออแต่เขาเด็กดูดูเด็กจริงๆนะใช่
ใช่ไหม ทั้งๆที่อายุโห
เยอะแล้วนะ
แปดสิบเก้าสิบแล้วก็ยังดูเด็กเพราะว่าทรงผมอ่ะมีส่วน
เออ
ในการที่จะทำให้คุณเป็นอย่างไร
อืม <coughs> อมตะ
แย่
เออ นะ
จบแล้วนะเปิดหน้านะ
จบแล้วจบแล้วอย่าไปอ่านเยอะเลย เอาว่า
มึงก็ไม่อ่านมาก่อนด้วย
เอาว่า เอาตอนแรกจะเอาอีกข้อความหนึ่ง
ปรึกษากันก่อนนิดนึงทีหลังปรึกษากันนิดนึงก่อนอ่าน
ตอนแรกเอาอีกข้อความหนึ่งปรากฏว่าเจอนี่อ่ามันมันบวกกับเรียนเรียนฮวงจุ้ยเร่งรัดพอดี
โอเค
ก็เลยเอาข้อความนี้ก่อน
จ้าจ้าจ้า
อ่าปรากฏว่าพออ่านไปอ้าวไม่รู้เรื่อง <laughs> นะก็ประมาณนี้อ่าทั้งเปิดหน้าบ้านเปิดหน้าผากเปิดอะไรก็เปิดไปเถอะนะครับเพื่อรับพลังดีๆเข้ามา
แอบ ไปกันไม่ถูก ไปกันเกือบไม่ถูกเลย
เออ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อย่างไงก็จบลง
ถูกมาปิดท้ายกันด้วยคุณอีกทีหนึ่ง
อ่า ฮวงจุ้ยในใจ
แห่งเสาหมวกดำ
ฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์มา
เสียงสามมา
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นมาในอดีตหรือเกิดขึ้นมาใหม่ในวันนี้ ย่อมไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะการันตีได้ว่าความสำเร็จจะยังสามารถมีเกิดขึ้น
อืม
และเป็นของเราได้อีกในวันข้างหน้า อ่าอย่ามั่นใจตัวเองนัก ความสำเร็จวันนี้นะอย่ามั่นใจตัวเองนัก
อืม
เราต้อง ดูแลความสำเร็จ วันนี้ของเรา
จริงๆก็คือการทำฮวงจุ้ยนั่นแหละเมื่อทำสำเร็จแล้วอะไรแล้วก็อย่าปล่อยปละละเลย
ใช่
อย่ายังคงเคร่งครัดอยู่
<laughs> ใช่ใช่มีตัวอย่างเยอะ
อืม
มีตัวอย่างเยอะที่ที่เคยตรวจเมื่อสิบกว่าปียี่สิบกว่าปีที่แล้วแล้วก็ตรวจรอบเดียว รุ่งเรืองแล้วตอนนั้นแล้วคิดว่าตรวจยุคเดียวพอยุคละครั้งลูกศิษย์ไง
มาถึง อ่า
อ่าแล้วเขาก็แบบหายไปเลย
จ้า
มาเจออีกทีก็คือเหมือนกับว่าดิ่ง ดิ่งลงมาแล้ว
สมซานมา
ส้มซานกลับมาเขาก็
เทวิเศษมา
ความ คือความคิดเขาก็คงคิดว่าอย่างอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเขาคิดว่าความสำเร็จตอนนั้นอ่ะ
อืม
จะยั่งยืนจะยั่งยืน
เพียงพอแล้ว อืม
อืม
เพราะว่าอาจารย์บอกว่าฮวงจุ้ยมันเปลี่ยนได้ทุกวัน
ค่ะ
ทุกวันทุกเดือนทุกปี
อืม
นะเวลงเวลานี่ก็เปลี่ยนแล้วตอนนี้ฉะนั้น ควรจะต้องกลับมาดูฮวงจุ้ยใหม่
อืม
นะครับ
แต่อย่าง เอฟ ซี คุณธีระเดชยังบอกเลยว่าขนาดลิซ่าที่เดิมที่ไว้ผมม้าใช่ป่ะ ตอนนี้ก็เปิดหน้าผากแล้ว
อ
รับืยุคเก้าแล้วจะได้ดังยิ่งยิ่งขึ้นไป
ม ครับ
โอ้ข่าวมาว่ากำลังจะต่อสัญญาเนี่ยเป็นพันล้านเลยนะ
ไม่ต่อแล้วนี่
เดี๋ยวดูก่อนว่ากันไปแต่ว่าเนี่ยพอพอเวลาที่มันเปลี่ยนไปพลังเปลี่ยนไปโอเคในยุคแปดก็จริงนะเรื่องทรงผมพลังมันเยอะอะ
อ่าแล้วดอดู จริงจริง อืม
ทำยังไงก็ได้แต่ถ้ายุคเก้าเนี่ยคือต้องแบบ
ใช่ อะไรที่
พลังจ๋ามาหา พี่หน่อยต้องทำยังไงก็ได้
เออมันเหมือน เหมือนมันดื้อนะพลังอ่ะเออ
เออเออเปิดเปิดมาให้มากที่สุดรับพลังให้มากที่สุดละกัน
ครับ
อ่ะลุงปิดท้ายนิดนึงค่ะ ไปไม่ถูก
อยากจะบอกว่าการทำฮวงจุ้ยเนี่ย ต้องทำเป็นลมหายใจ
อือฮึ
อย่างที่ท่านอาจารย์กล่าวไว้ว่าฮวงจุ้ยนี่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ค่ะ
เหมือนที่คุณแตงกล่าวเมื่อสักครู่ว่าบางท่านเนี่ยทำฮวงจุ้ยเมื่อสิบปีที่แล้วแล้วก็ปล่อยปละละเลย
อืม
ไม่ได้ติดตามไม่ได้เรียนต่อเนี่ยอย่าลืมว่าฮวงจุ้ยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคุณอย่าลืมว่าราศีนี่มันเปลี่ยนทุกปีนะ
อืม
อืม
หนึ่งปีนี่ราศีก็เปลี่ยนทีหนึ่งถ้าสุยมันก็เปลี่ยนนึกออก
ครับ
ค่ะ
ไหม แต่จริงๆแล้วในฮวงจุ้ยเนี่ยในหนึ่งเดือนเนี่ยมันก็มีดาวเดือนเนี่ยเคลื่อนสลับกันไปอีก
อืม
นะฮะดาวเดือนนี่ก็สลับกันไป
อืม
เพราะฉะนั้นฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณต้องใส่ใจดูแล ตลอดถ้าคุณใส่ใจดูแลตลอดเนี่ยสิ่งที่คุณคาดหวังว่าต้องการได้อะไรในในชีวิตคุณเนี่ยมันก็สมปรารถนาได้โดยง่ายแ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
ต่ถ้าคุณละเลย ไปว่าเออฉันทำแค่นี้เพียงพอแล้วแล้วหลังจากนั้นอีกสิบปีให้หลัง อย่างที่คุณตาโตบอกว่าสมสารกลับมา
อืม
อันนั้นเนี่ยบางครั้งมันช่วยไม่ทันแล้ว
ค่ะ
จริงปัจจุบันเนี่ยยุคแปดหมดไปแล้ว
อืม
อือฮึ
ยุคเก้าเข้ามาแล้วเนี่ยทีนี้แหละ คุณจะได้เห็นผลเขาเรียกอะไรนะ
ของจริง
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 ของจริงแล้ว
นะที่คุณคาดว่าที่ผ่านมาฉันชิวๆสบายๆไม่ต้องไปสนใจอะไรเงี้ย
เออ
อืม
พอเข้ายุคเก้าแล้วทีนี้คุณจะเริ่มรู้สึกได้ว่าคุณจะเริ่มติดติดขัดขัด นะแล้วทีนี้คุณจะเริ่มนึกถึง
สิ่งที่อาจารย์พูด
สิ่งที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวไว้
อ่า
อืม
นะผมก็เลยย้ำเตือนทุกท่านว่า อย่ารีรอนะฮะในเรื่องของการทำฮวงจุ้ยในยุคเก้าเนี่ย
ค่ะ
นะท่านอาจารย์สอนไว้อยู่ในคลิปต่างๆของที่คุณตาโตออกรายการให้เราเนี่ย
ค่ะ
เช้ากลางวันเย็นเนี่ยคุณติดตามอันไหนสิ่งไหนที่คุณคิดว่าคุณสามารถติดตามและทำตามได้
อืม
อืม
ผมก็แนะนำว่าก็ควรรีบทำได้เลยคุณไม่ต้องไปรอว่าอ๋อขอรอตรุษจีนปีหกเจ็ดไปรอสี่กุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดคุณไม่ต้องรอครับคุณทำตั้งแต่บัดนี้เลย
อืมค่ะ
นะแล้วคุณจะได้ก้าวเข้าไปสู่ยุคเก้าแบบสบายๆ
อ่า โอ้พี่คุณหมอพัชชี่คุณหมอพัชชี่บอกว่าก่อนบ่ายคลายเครียดขอบคุณทั้งสามมากค่ะ <laughs> คุณเอกสิทธิ์ระยับศรีบอกว่ามีทั้งสาระและความบันเทิงฮวงจุ้ยเที่ยงวันถ้างั้นก็พบกับเราสามคนสามประสานได้ใหม่พรุ่งนี้
อ่า
ครับ
ในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อน
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ เดี๋ยวเด้ อ่า